มีวอร์ดให้ด้วยนะครับ
โดดไปแล้ว
อ้าวครับตอนนี้โดนอยู่ครับ G4 และโดนกระแทกไป1ช็อตและกำลังจะตายและตามเข้าไปต่อยและย้อนเวลากลับมา
โอ้ยกลับมา เดี๋ยวดูว่าเดเจครับมีคนมาซ้อนนะ
โดนไปก่อนครับสำหรับทางฝั่งของ G4 และมีดับเบิลโอเก้ามาแก้ไขสถานการณ์ไม่ได้ฮะ โอ้
เอาครับพี่น้อยฮะพี่น้อยกลับไงฮะจังหวะนี้ฮะ
กลับไงครับดับเบิลโอเดินหาแล้วครับและ
เอ้า
จะพยายามกระโดดหนีแต่ช้าเกินไปแล้วครับสำหรับน้อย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 ตัวเล็กเลยครับจังหวะนี้โอ้เหลือตัวกระปิดเดียวครับและค่อยช่วยกันเคาะช่วยกันเคาะช่วยกันเคาะ
ให้คิวไหมฮะ
ช่วยกันเคาะ
เจอกันหน่อยฮะ
จ้าเอ๋ครับน้อยครับชกไปหนึ่งทีครับ G4 มาแล้วครับน้อยน่าจะลำบากครับต้องกด ulti และกระโดดหนีกระโดดเหยงเหยงกระโดดเหยงเหยง วอเตอร์เจตจะช่วยไหมครับจังหวะนี้แล้วแช่แข็งได้สวยงามครับสำหรับทางฝั่งมอสครับและดูครับ
เอา
stun ไปยิงไปแต่น้อยก็ไม่รอดอยู่ดีครับ
แล้วยังไงครับเข้ามาพยายามจะ burst ครับสำหรับทาง G4
โอ้ฮิวสู้ครับฮิวสู้ครับและมอสมา
มอสมา
stun ไปจังหวะนี้วอเตอร์เจตครับพลังฮิวของพอสจะเพียงพอหรือเปล่าครับ G4 ก็กำลังจะตายเหมือนกันครับตอนนี้ยังแยกกันมาอยู่ครับมิสเตอร์ทั้งสองทีมครับอ้าวครับแล้วดูครับ G4 เข้ามาฆ่าวอเตอร์เจตได้คาป้อมแล้วแต่ว่าโดนป้อมยิงตายไหมไม่ฮะและดูครับพอสพยายามจะยิง
โอ้
G4 ครับแต่ด้วยพลังของ support มันไม่เพียงพอครับและเดโคเข้ามาพยายามจะเก็บ G4 ให้ได้ครับแต่ตัวเองช้าไปแล้วครับโอ้เนี่ยวิ่งผ่านนะครับ
น่าจะพ้นแล้วนะครับ
วอร์ดเพิ่มความเร็วแสงครับแต่ตอนนี้ครับน้อยครับเกี่ยวดับเบิลโอทูเอ็กได้แต่ดูก็หนาเกินไปที่จะฆ่าเหมือนกันครับและดูดับเบิลโอทูเอ็กเถียงด้วยครับเถียงครับเอาถังทุบถังทุบ
อินเดโซมา
และเดโซมา support นี่แหละ support ขอยิงซับหน่อยซับหน่อยซับหน่อยนี่ฮะโอ้อันเดอร์ด็อก
ก็ทวัดกันแล้วมาอีกแล้วครับโอ้
ปื๊บเนี่ย slow ไปครับเคาะมี ulti นะครับดับเบิลโอทูเอ็กแล้วผลักกลับมาครับเข้ามาติด slow ก็จริงครับแต่ขอทุบต่อขอทุบหน่อยครับแล้วดูเข้ามาเถียงครับและนอยมาถูกจังหวะครับตอนจังหวะครั้งนี้ดับเบิลโอทูเอ็กครับโดน
น้อยมาครับ
damage อยู่ครับต้องแฟดหลบมาเป็นด้านขวาครับและนอยครับจะตามที่ใครครับลอยอยู่ข้างหน้าครับลอยตอนนี้โดน damage ต้องแฟดหลบมาเหมือนกันครับด้านขวาครับและนอยเหนียวเล็งไปที่ดับเบิลโอทูเอ็กครับ
โอ้ ไม่โดน
ไม่โดนครับตอนนี้ครับเหมือนเหลือทางฝั่งของรอยครับที่ยังอยู่ในวงล้อมและพยายามจะต่อยฮิวขึ้นมาแต่ว่าก็ไม่เพียงพอที่จะเอาตัวรอดไปได้ครับติดนอยไป
หมู่คณะครับ 007X อีกครับ
โอ้
ถอยทันไหมครับโกลเด้นฟรีครับ
โอ้โหแล้วไม่น่าจะทันเลยครับถ้าถอยก็ต้องเสียแฟดครับแล้วหยุดไปครับหยุดไปที่ป้อมครับโอ้แล้วคนที่ warp ลงมา warp ไม่ได้ครับ โอ้เหมือนว่าเดรโคนครับพยายาม teleport ลงมานะฮะ
อ้าวน้อยเดี๋ยวก่อนน้อย
อ้าวน้อยโดนเกี่ยวไว้ครับและดูทางฝั่งดับเบิลโนซุเนครับอ้าวไม่ใช่นะครับเป็น BKT ครับที่อยู่นะครับ3-1ครับและเดโคเข้ามาหล่อแบบนี้หล่อแบบนี้ครับจะหล่อไหวไหมครับ4-1และ4-1ครับเรียบร้อยครับมาย้ำให้มันได้เปรียบเข้าไว้หน่อยครับ
teleport ครับ
ดูสไลด์มาครับ G4 นี่ป้อมเขานะครับและดูดับเบิลโอทูเอ็กโดนผลักกลับไปแต่นี่ครับวอตเดอะเจสก็โดนผลักด้วย
โอ้ผักสวยฮะ
ulti ของดับเบิลโอทูเอ็กด้วยกันฮะโอ้ไหลมาพร้อมกันเลยครับเมื่อกี้
โอ้ยมาอีกแล้ว
G4 เข้าไปทักทาย
เอา G4 กลับมาทำไมครับเพราะว่าดอยมาไงฮะ
เอากลับมาครับและน้อยมาครับพยายามจะล่อซื้อครับและมอสครับหยุดด้านหลังไว้ได้ครับ2ตัวครับและด้านหน้ามีนอนคนเดียวและเริ่มดีวายครับผลักดัมโนสเรกไปทันไหมครับแต่พอสตายไปแล้วครับตัวฮิวทางฝั่งของทีมอันเดอร์ด็อกครับแต่ตอนนี้เดโคเข้าไปกลางวงครับ3-1ครับและดินโซครับยิงไล่ทางด้านของดินฟีดออกไปแต่ว่าด้านหน้าครับมีนอยเข้าไปชุกหน้าครับดูครับเดโคด้วยครับทำให้เดโซตายไปเรียบร้อยครับเดิน double kill ของ G4 ครับที่เนียนๆอยู่กลางวงครับตอนนี้โอ้และเสียไป4คนเลยครับสำหรับทางฝั่งของอันเดอร์ด็อกครับมาเหมือนจะดีครับแต่ว่าก็ยังดีไม่พอ
นี่ไงกลับบ้านถูกไหม
อ้าวเดินมาแทงหนึ่งทีนะครับ
โอ้ยนี่ไง
โดนไปครึ่งหลอดแล้วนะครับ G4 ต้องถอยออกมาครับแล้ว stun สวยงามครับและหยุดไปจังหวะนี้ครับล้อมแล้วครับสำหรับ BKT ครับ2ตัวนะครับของ Underdog ครับจะทำยังไงครับตัวละกาดคิวอันติทันมาทันทีครับตอนนี้
โอ้
BKT ครับอาจจะต้องถอยครับเพราะว่ามีตัวเลือดน้อยอยู่ใน team fight แต่ดูดับเบิลโอเซเวครับอยู่กลางวงครับทำตัวเป็นตัวแทงเลยครับและรอยครับเลือดยังไม่ลดครับดับเบิลโอเซเวครับวิ่งหนีไปด้านบนครับแต่ว่าติดเสาของเดรโค
ดูอินเทโซยิงฟรีฮะ
และดูครับยีนอยครับไล่ชกครับไล่ชกครับและโคเดนฟิตครับพยายามจะไล่ยิงครับอ้าวครับตอนนี้โคเดนฟิตครับเหมือนจะได้เปรียบครับหาจังหวะยิงได้ครับและยิงไปที่ G4 และ
โอ้ G4
burst ไปอีกนิดเดียวครับเกือบจะตายครับแต่ด้านหลังมีอินเทอร์โซมาครับโคเดนฟิตจะโดนหรือว่าโดนยิงแรกไปจังหวะนี้ครับด้วยเลือดเยอะกว่าครับอินเทอร์โซฆ่าโคเดนฟิตไปได้ครับแต่ว่าโดน2แทงครับโดนตบฮะโอ้เนี่ยตายไปเหมือนกันครับแลกกันไปครับ3-3ครับใน team fight นี้ฮะ
เอาเรียกว่ายังปวดเลยอะเอายังไงนี่ไงรอ
และนอยครับนอยเหมือนจะโดนถามครับว่าเข้ามาทำไมครับแต่ด้วยความอึดของนอยครับและเด้งไปจังหวะนี้สวยงามแต่ว่ามอสหยุดข้างหลังไปได้2ครับแต่ว่าโคเดนฟีดครับไม่โดนหยุดด้วยนะฮะยังทำ damage ได้อยู่ครับ G4 เข้ามาด้านหลังเก็บพอสไปได้ครับแอบหยิบเข้าไปใน1ตัวครับและโคเดนฟีดเรียบร้อยไปครับและเป็น
โอ้
triple kill จากอินเทอร์โซครับที่ยังยิงอยู่นะแต่ว่าตัวเองตายไปแล้วนะตอนนี้เอาครับเอาและดูครับเรโคครับวางเสาไปนะครับโดน
โอ้
G4 แต่ตัวเองก็ไม่รอดครับรอดเพียงแค่น้อยฮะ น้อยนี่หน่อยนี่หน่อยฮะโดนโดดหนีไปเลยฮะโดดหนีแต่ว่าดับเบิลโอถามจะไปไหน จะไปไหนปื๊ดวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปดื่มถังวิ่งไปไม่มีสติวิ่งไปจะไปไหนเดียว
เอาไม่ได้ไปครับ
นี่ครับพยายามจะเหนียวแบบว่ากระโดดใกล้ๆแต่ก็ไม่ทันครับโดนเก็บเอสไปนาทีที่32ครับอันเดอร์ด็อก
เรียบร้อยครับ
ไม่มีใครแย่งด้วยนะครับตอนนี้และเหมือนว่าจะเปิดประตูครับตามไปจังหวะนี้ครับแล้ววอเตอร์เจสโดน
G4
G4 ไปเกือบหมดหลอดครับด้านหลังครับหยุดทางฝั่งพอสได้ครับหยุดตัว support ได้จังหวะนี้ครับพลังในการฮิวหายแน่นอนว่าเจสโดนเก็บก่อนจนศพแรกครับและตอนนี้ครับทางฝั่งของ BKT พยายามจะไล่เก็บตัวที่เหลือครับและดูหน้าตาครับของนอยครับโดนช้ำครับบอบช้ำช้ำเลือดช้ำหนองครับแต่ว่าโคเดนฟีดครับโดนเข้าถึงตัวโดยทางฝั่งของ
เอาโดนล็อกครับ
BKT ถึง3คนครับและก็ไม่รอดครับตอนนี้ฮะโอ้และเป็น triple kill จาก G4 และโดนเอสไปในนาทีที่34และน่าจะเป็นการจบเกมของ BKT ครับ อ๋อเป็นมังกรดินนะฮะแต่เรียบร้อยครับ BKT นำไปก่อน 1-0 ในค่ำคืนนี้ครับยังแข่งอีก1เกมครับต้องดูว่าทางฝั่งของ Underdog จะสามารถตีเสมอเพื่อแบ่งแต้มกันได้หรือเปล่าครับ
นะครับโอ้ดูเสกเล่นครับแล้ว 07x มาครับยิงโคคูณไปด้านหลังแล้วไงครับวอลสไลด์สเปลิง
อ้าวมุดกลับมาเรียบร้อยครับเรโคฮะ
เอาตรงกลางตายครับ G4 โดด
เห็น
แพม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  โอ้ยโอ้ยยังไงเอาละครับโคคูณ
เอาโผล่มาพร้อมกับบูบัฟครับแล้วปาสโลแล้วยกลอยไปแบบนี้ครับเดนโอตเรครับจะลอยไปไหนครับลงมานะครับใกล้ทางฝั่งของนอยและดูครับไม่มีใครต่อครับเพราะว่าเห็นเสกครับ
โอ้ เอายังลง
teleport ลงมาเลยครับ
เดี๋ยวนะเสก กับ 07x ไปต่อเลยฮะแล้วเดโคยังไม่รู้
ไปต่อครับเดรโคยังคงเพลินอยู่นะครับที่ด้านบนครับแล้วมุดไปหาทางฝั่งของเสกครับเดรโคแต่ว่าเดรมันโอเตเรก็ยิง
ไม่โดนนะ
skill พลาดครับทำให้หยุดเดรโคไม่ได้แต่ว่ามีกรวยพื้นที่ห้ามจอดครับโดนกรวยไปเต็มๆครับสำหรับทางฝั่งเดรโคและดูน้อยโอ้แล้วแฟดหลบสวยงามครับเดรมันโอเตเร จะปาถังมาเก็บทางด้านดับเบิลโอเตเรครับแต่ไม่โดนครับหน่อยแต่โคเดนฟีดครับโดนติด stun ด้วย passive ของบรอมครับและโดนไล่ชกไปครับตัวเองติดเอ็กซอนครับและยิงเนี่ยให้สุดท้ายเก็บไปได้ครับอินเตรโซและดูพอสครับติด
โอ้ได้ด้วยฮะ
passive ไปหนึ่งครั้งครับและตอนนี้ครับพยายามจะหนีเข้าป้อมหมอจะฝืนแต่ก็ไม่ไหวครับขอตัวเดียวก่อนละกันหายตัวไปแล้วครับ
ดูเหมือนว่าจะโดนหรือเปล่าครับ G4 ครับนอยก็มาครับ
เอาแล้วฟิตฟ็อกปากบครับแล้ว
เอ้า
ulti พลาดครับสำหรับนอยครับและ G4 ครับได้โอกาสสวนคืนครับตอนนี้ไม่มีทางเลือกครับและวิ่งหนีตามเดมันโอสเรกไปครับและพอสมาซ้อนด้วยครับที่ข้างล่าง โอ้ยังหลบออกไปได้ครับ G4 ครับความผิดพลาดของนอยครับแต่ว่าพอสครับประจันหน้ากันด้านเดมันโอสเรกครับและมอสครับมาช่วยด้วยจังหวะนี้ครับพอสพลาดครับกลับไม่ได้ฮะ
โอ้ยิงฟรี ยังไงเนี่ยโอ้ยโดนอีกแล้ว
มังกรเมคาเนี่ยแต่จะโดนคาที่ครับเดี๋ยวนั่น
เมคานี่ไง
G4 แล้วเอาเทรดนอยไปได้ครับโอ้ใช้
โอ้แลกได้แล้วไม่ตายด้วยเอา
เหมือนว่าใช้ ulti ดูดเลือดครับ
ยังไงฮะโอ้ดูที่บวกกันรัวๆนะ
โอ้นี่ฮะคาป้อมเลยนะครับอินเทอร์โซกับมอสครับบวกเขาคาป้อมแบบนี้อินเทอร์โซโดนป้อมยิงครับต้องถอยออกมาก่อนโคเดนฟีดครับหาตำแหน่งครับในการยิงแต่ว่ามอสกระโดดเข้าไปเคาะด้วย
อันตีครับ
ulti ครับจังหวะนี้โคเดนฟีดอยู่ด้านหน้าครับและดูครับอมตะจากทางฝั่งของพอสครับแต่ไม่เพียงพอที่จะช่วยโคเดนฟีดรอดนะฮะโอ้และกระโดดลงมาครับกับเก็บไปอีกหนึ่งครับอินเทอร์โซครับ
อมตะครับ โอ้โห
แชร์ป้อมกันแชร์ป้อม
มา แบเรโรครับ
3-1 นะครับ
3-1 ก็เอานะครับโอ้ยแล้วยังเจ็บครับยังไง
โอ้ยมาจังหวะนี้ครับทำตัวอร่อยครับนอยกระโดดเข้ามาเก็บดัมโนตัวเล็กได้ครับแล้วพยายามจะเก็บตัวล่างๆครับแต่ข้างบนน่าอร่อยกว่าครับนั่นฮะเดโซตายไปหนึ่งตัวโอ้แล้ว G4 ครับเหมือนจะเดินผ่านมาครับบอกขอเป็นคนที่เดินผ่านมาก็พอฮะ
ตรงนี้ไงต่อครับไหลครับโอ้ยเอาครับ
โอ้นี่ครับด้านบนครับ G4 ครับยิงไปมานาหมดแล้วครับมอสครับกลางประตูมาจังหวะนี้ครับตัวเองมี
เทเลพอร์ตครับ
ulti ครับแต่หาจังหวะสวยๆคนทำ damage ยังไม่มาและลงมาแล้วครับเสกมาแล้วกลางกรว้ยเป็นจังหวะนี้ครับโอ้โหแล้วดูครับแย่งกันเข้าดูเล็กๆนะครับเป็นวอเตอร์เจที่ตายไป
โอ โอ้ดูฮะแล้วยังไงครับยังต่อยครับแล้วเสกครับ
โอ้เสกครับโดนลุม3-1ครับพยายามทำอึดถึกทนครับแต่ตัวเองออกของทำ damage มาต้องตีสู้ตีสู้ตีสวนตีสู้ตีสวนครับตัวเองตายแล้วครับตอนนี้ G4 ครับยิง support ไปครับยิงได้แล้วกลับฮะ
G4 ครับและอมตะไม่ทันนะ คือของมาปั๊มมานานถล่มนะครับแล้วเอ้า มาครับโยมูฮะ
อ้าวโดน slow นะเดโครเปิด ulti และโดนยกลอยไปแต่นั่นคือหน้าป้อมเขานะครับเกรงใจป้อมทางด้านอันเดอร์ด็อกบ้างครับสำหรับทางฝั่ง BKT และมี G4 เข้ามาเก็บจากด้านหลังครับจังหวะนี้และโคเดนฟีดพยายามจะไล่ยิงครับแต่ด้วย damage อันน้อยนิดของเขาไม่เพียงพอที่จะฆ่าทางฝั่ง BKT
โอ้โห
มาถึง3ตัวด้วยกันครับ BKT ครับตอนนี้ยังอยู่หน้าป้อมที่2นะครับป้อมแรกครับยังไม่แหกเลยนะครับไปถึงป้อม2แล้วครับแล้วเข้าไปได้ป้อมอย่างดุดันครับเก็บไปได้เป็น double kill ครับสำหรับทางฝั่งอินเตอร์โซและนั่นคือป้อมที่3นะครับยังคงไม่หยุดครับ
เดี๋ยว นั่นบ้านเขาใจเย็น
BKT หยุดไม่อยู่เหมือนเบรกแตกฮะ
อะไรครับจะยิงแต่ turret ครับและแน่นอนนะได้แล้วด้วยครับแล้วไม่โดนตันด้วยฮะ
2-1ครับไม่มีใครที่จะกัน turret อันนี้ได้ของ Underdog และพอโดนยิง ulti คันไปเกือบตายและใช้ ulti สวนเข้ามา
มาแล้ววอต
ไม่ได้รับความเสียหายไม่ได้รับความเสียหายไม่ได้รับความเสียหายแต่ตอนนี้เข้าเน้นๆเลย
นะ ยังว่าไงฮะ
ตอนแรกคืออ่านว่าไม่ได้รับความเสียหายแต่เมื่อกี้ไม่ได้รับความช่วยเหลือและดูมีคนช่วยมาแบบนี้น้อยจะเอาอะไรไปรอดครับโอ้ตายคากระบองเลยฮะ
แล้วดูเหมือนว่า BKT จะรีบไปนอนนะ
พยายามทำตัวหน้าอร่อยครับแต่เขาไม่สนใจครับเขาตีป้อมและกลับครับด้านหลังครับมีคนพุ่งเข้ามาเดรโคครับทำใจดีสู้เสือครับและพยายามจะเก็บอินเทโซและเก็บได้ด้วยครับตอนนี้เป็น shutdown ไปแล้วครับแต่โดนเรียกโดนไล่จากโกลเด้นฟีดครับแต่ตอนนี้ยังเกาะเนี่ยตัวอะไรหนีไปได้ครับด้านซ้ายครับโอ้โหแต่ดูครับกลายเป็นล่อทางฝั่งดับเบิลโอเวเข้าล่อทางด้านของโกลเด้นฟีดเข้ามาฆ่าครับเดรโคครับโดนฆ่าไปอีกหนึ่งตัวครับเป็น double kill จาก G4 ฮะโอ้เลนเดียวนี่เกิดหลายศพเลยครับเยอะเลย
โอ้ยยังไงครับ G4 ครับเดี๋ยว
เอ้ยป้อมเขาเบบบับบุบบับ ไม่ต้องมีความหมายอะไรเลิศเลยเลยครับและดูครับดีตีบูเขาเฉยเลยฮะตีบูเขาครับและโดน 3-1แบบนี้ครับและดูครับกด
โอ้ย
ultimate แล้วยิงถ้ายิงแล้วรอดเนี่ยบอกเลยว่าปาฏิหาริย์
อ้าวมาทีละคนอย่างนี้
มีจริงและดับเบิลโอเตครับโดนในซอสโดนเกี่ยวไว้นะครับและโดน slow อีกหนึ่งครั้งดูฮะหน้าหนูหน้าหนูครับกระโดดเข้ามาและตอนนี้เนี่ยถึงหน้าหนูครับมอสเอาประตูเอาเก้าอี้มากั้นไว้แต่ว่าดับเบิลโอเตยังคงตายอยู่ดีและ BKT มาแล้วครับ3-4ครับ3-4เตะพุ่งเข้าไปแล้วครับและมอสครับอยู่ด้านหน้าครับ
เอาอินเทโซ
โซครับเหมือนว่าจะโดนเกี่ยวโดยทางฝั่งริโคแต่ว่าความแรงของการยิงครับมันแรงจริงครับทางด้านของโคดินฟิตสู้ไม่ไหวครับเดโคเป็นตัวแท้งครับหนึ่งเดียวของเขาก็ยังคงเปราะบางครับไม่ได้มีความแข็งแกร่งตอนนี้ฮะ
เดี๋ยวเซ
โอ้และดูครับ
ก
ซับทูเกตซับทูเกตนะครับดูครับเข้า gate และเข้า win ครับเก็บ S ไปครับนาทีที่ 19 ครับสำหรับ BKT
เดี๋ยวงัดกันอีกแล้วเหรอ
อ้าวครับเดี๋ยวโนทเวครับเจอกับน้อยน้อยหล่อแล้วหล่อหล่อครับโอ้
โอ ยรอไหมล่ะ
ยแช่ไปครับยังกระโดดขึ้นไม่ได้ครับแล้วเกาะไปหาเพื่อนและมอสครับไม่สามารถที่จะใช้
เอาให้รอดจริงเหรอนี่ไง
ulti ช่วยเพื่อนได้ทันครับ
โอ้ยอินเทโซ
เนื่องจากลงมาแล้วมึนด้วยครับและตอนนี้ครับตายไปหนึ่งตัวครับทั้ง support ทั้งทางด้านของ carry ของทีม Underdog และดูอินเทโซ
โอ้ย triple kill
เข้าไปยิงเป็น triple kill ครับจะเป็น quadra kill หรือเปล่าครับด้านหน้า ขอ quadra kill หน่อยเหมือนช่วงนานไปแล้วครับไม่น่าจะได้เลยครับ
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้วมั้งฮะอีเทโซฮะมันบน G4 นิดนึงฮะ
โอ้ G4 นี่เดรโค
นี่ครับ นั่นแทงนะฮะ
นั่นคือหนาสุดของทีมเขาแล้วนะครับสำหรับ Underdog ครับแต่ G4 เดินเข้าเดินออกเดินเข้าเดินออกแล้วล็อกไปยิงไปนะครับ ulti ยิง พยายามจะดูดเลือดสู้กับเทเลต
แล้วไงครับโคดินฟีดครับ
โอ้ไม่กล้าโผล่ตัวออกมายิงครับและเหมือนว่าจะเห็นพอสกับทางฝั่งน้อยครับหลุดออกมาจากนอกบ้านครับเรียบร้อยไปแล้วครับตอนนี้สำหรับพอส
ดูวิ่ง
น้อยครับวิ่งออกมาครับพยายามจะหาเส้นชัยจุดหมายไปไม่ถึงครับขอนอนตายอยู่ตรงนี้ดีกว่า
โอ้วิ่งในบ้านเขาอย่างกับเป็นสนามเด็กเล่นนะฮะ
ป้อมเขายังไม่แคร์เลยฮะ
อ้าวแล้วอะไรเนี่ย
อ้าวนะครับจับหนูได้ครับ G4
โอ้ นั่นแหละฮะ
นั่นครับตีป้อมแล้วครับสำหรับ BKT ครับตอนนี้
เอาไม่ตีเอาบอส
ฉีด ตีบ้านตีบ้าน BKT ตีบ้านตีบ้านครับหลบมาและเรียบร้อยครับคืนนี้เป็น BKT ที่ชนะไป 2-0 เก็บแต้มเต็มเนี่ยในวีคแรกครับของโปรดริกไปได้ครับแมตช์แรกด้วย